สถาบันทันตกรรม กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ห่วงใยเสนอ For Fun Family ครอบครัวตัวฟอ ตอนฟันสวยจัดได้ คุณหมอจัดให้ นี่แม่ฟ้าจ๊ะ ได้ยินมาว่าหนูฟิลลูกเราเนี่ยนึกอยากจัดฟันขึ้นมาเหรอ
ใช่จ้ะพ่อฟาร์มรู้ได้ยังไงล่ะเนี่ย คุณตาเล่าให้ฟังละสิ แต่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ คุณตาเขาพาหนูฟิลไปปรึกษาคุณหมอแคร์เรียบร้อยแล้ว และคุณหมอแคร์ก็อธิบายจนหนูฟิลเข้าใจแล้วล่ะว่ามันยังไม่จำเป็น
แต่พ่อว่าเรื่องนี้เราที่เป็นพ่อแม่ รู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะ จะได้ให้คำปรึกษาลูกได้ไง
แม่ว่าก็ดีนะ งั้นพรุ่งนี้เราติดต่อเข้าไปขอคำแนะนำจากคุณหมอแคร์กันดีไหมจ๊ะพ่อฟาร์ม
ดีจ้ะ แม่ว่าดี พ่อก็ว่าดีจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอแคร์รบกวนคุณหมอแย่เลยที่ต้องมาให้คำแนะนำเราเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ
ไม่รบกวนเลยค่ะ ว่าแต่คุณพ่อฟาร์มกับคุณแม่ฟ้ามีอะไรจะปรึกษาหมอหรอคะ
จากที่วันก่อนคุณตาฟุ้งท่านพาหนูฟิลมาปรึกษาคุณหมอเรื่องการจัดฟันแหละครับ ผมกับแม่ฟ้าเลยคุยกันว่า เราในฐานะพ่อกับแม่ก็น่าจะมีความรู้เรื่องนี้ไว้บ้าง ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอนี่แหละครับ
ดีมากเลยนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ใส่ใจลูกน้อยแบบนี้ งั้นเดี๋ยวหมอจะอธิบายเรื่องการจัดฟันเบื้องต้น ให้คุณพ่อฟาร์มแล้วก็คุณแม่ฟ้าเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะคะ ในส่วนการจัดฟันจริงๆหมอแนะนำให้พบคุณหมอที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางจัดฟัน เพื่อตรวจพิจารณาอย่างละเอียดก่อนเริ่มการรักษาอีกครั้งนะคะ เรามาเริ่มจากการรู้จักสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือจัดฟันกันก่อนค่ะ ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทของเครื่องมือได้จากลักษณะของการถอดใส่ค่ะ อย่างแรกคือเครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่น เราจะใช้ในกรณีที่ต้องการเคลื่อนฟันหลายซี่ หรือเคลื่อนฟันระยะทางไกลๆในหลายทิศทาง ซึ่งข้อดีก็คือ เครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่นนี้ จะเหมาะกับกลุ่มคนไข้ที่ไม่ชอบถอดใส่เครื่องมือจัดฟันบ่อยๆ เพราะไม่สามารถถอดออกเองได้ แต่ข้อเสียที่สำคัญก็คือ จะเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุและเหงือกอักเสบได้หากแปรงฟันไม่สะอาดค่ะ ส่วนอีกประเภทคือ เครื่องมือจัดฟันชนิดถอดได้ ซึ่งเราจะใช้ในกรณีที่ต้องเคลื่อนฟันในปริมาณไม่มากจำนวนฟันที่ต้องการเคลื่อนน้อย ซึ่งข้อดีก็คือ เราสามารถถอดเครื่องมือออกเองได้ และทำความสะอาดฟันและเหงือกได้ดีกว่า ราคาถูกกว่า ระยะเวลาในการรักษาก็น้อยกว่า แต่ข้อเสียที่สำคัญก็คือ ถ้าคนไข้ไม่ได้ใส่เครื่องมือตามที่หมอแนะนำหรือไม่ถูกต้อง ก็จะส่งผลต่อระยะเวลาและความสำเร็จของการรักษา และก็อาจจะไม่สามารถแก้ไขการสบฟันได้ทั้งหมดค่ะ
แล้วเรื่องรูปร่างหน้าตาของเครื่องมือล่ะครับ ผมเห็นว่ามันมีอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะพ่อฟาร์ม ลักษณะของเครื่องมือจัดฟันสามารถแบ่งออกเป็นชนิดต่างๆได้อีกค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปค่ะ เดี๋ยวหมออธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะคะ ชนิดแรกคือ เครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่นแบบโลหะ ชนิดรัดยาง ซึ่งเป็นแบบที่ใช้กันมากที่สุดค่ะ
ที่มียางสีสีรัดอยู่ด้วยใช่ไหมคะ แม่ฟ้าเคยเห็น
ใช่ค่ะ ข้อดีของเครื่องมือชนิดนี้ก็คือผลการรักษามีความน่าเชื่อถือที่สุด เพราะมีการศึกษากันมาอย่างยาวนาน และใช้กันอย่างแพร่หลาย ราคาก็ย่อมเยา และยังมีสีสวยๆของยางให้คนไข้ได้เลือกเปลี่ยนในแต่ละครั้งที่มาปรับเครื่องมือ อย่างที่คุณแม่ฟ้าเคยเห็นนั่นแหละค่ะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ เนื่องจากเป็นเครื่องมือชนิดติดแน่น ก็อาจทำให้ระคายเคืองต่อกระพุ้งแก้มและริมฝีปากได้ และที่สำคัญคือเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุและเหงือกอักเสบได้ ถ้าคนไข้ทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นถ้าคุณหมอจัดฟัน พิจารณาใช้เครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่น คนไข้ต้องดูแลรักษาความสะอาดของฟันและช่องปากได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังคือ กรณีเครื่องมือหลุดอาจเกิดการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อในช่องปากได้ค่ะ และนอกจากนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คนไข้ต้องมาปรับเครื่องมือเพื่อเปลี่ยนยางทุกๆเดือน เพราะว่ายางเป็นวัสดุที่เสื่อมได้ และถ้าคนไข้ไม่มาอย่างต่อเนื่อง ก็จะส่งผลต่อระยะเวลาและความสำเร็จในการรักษาด้วยนะคะ ส่วนเครื่องมือจัดฟันอีกชนิดหนึ่งก็คือ เครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่นแบบโลหะ ชนิดไร้ยาง ซึ่งข้อดีของเครื่องมือชนิดนี้ก็คือ สามารถเคลื่อนฟันได้เร็วกว่าในบางกรณี ตัวเครื่องมือมีขนาดเล็กกว่าชนิดรัดยางเล็กน้อย จึงทำให้เคืองกระพุ้งแก้มน้อยกว่า และในช่วงแรกก็ไม่จำเป็นต้องมาปรับเครื่องมือทุกเดือน ทันตแพทย์อาจนัดทุก 6-8 สัปดาห์ แต่มีข้อเสียก็คือ ราคาแพงกว่าแบบรัดยาง และกรณีที่เครื่องมือหลุดก็ต้องมาติดตัวใหม่ ซึ่งมีค่าเครื่องมือแพงกว่า สุดท้ายคือระยะเวลาโดยรวมของการรักษาในบางกรณี ก็อาจไม่แตกต่างกับแบบรัดยางมากเท่าไหร่นักค่ะ
อย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนไข้สินะครับ ว่าสะดวกแบบชนิดรัดยางหรือไร้ยางมากกว่ากัน
ใช่แล้วค่ะ มาต่อกันที่ชนิดต่อไปค่ะ เป็นเครื่องมือจัดฟันชนิดติดแน่นแบบเซรามิก ซึ่งข้อดีก็คือมีความสวยงาม เพราะตัว bracket มีสีขาวใสหรือขาวขุ่นซึ่งมีสีคล้ายฟัน และที่สำคัญมีความแข็งแรงมากด้วยแต่ข้อเสียก็คือด้วยความแข็งแรงของ bracket ถ้าฟันเราไปกระแทกก็สามารถทำให้ฟันสึกกร่อนได้ อีกอย่างก็คือมีราคาแพง และถ้าเกิดเครื่องมือหลุดจำเป็นจะต้องติดตัวใหม่ ก็จะมีค่าเครื่องมือที่แพงกว่าค่ะ อย่างสุดท้ายเป็นเครื่องมือจัดฟันชนิดถอดได้แบบใส ที่ช่วงหลังๆนี้ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมาก เพราะมีความสวยงาม เนื่องจากตัวเครื่องมือมีลักษณะใส มองแทบไม่ออกว่ากำลังจัดฟันอยู่ คนไข้สามารถถอดใส่ได้เองทำความสะอาดฟันได้ง่ายกว่า หากใส่แล้วเจ็บมากก็สามารถถอดออกเองได้ แต่ต้องรีบกลับมาพบทันตแพทย์จัดฟันให้เร็วที่สุด หรือในกรณีที่ไม่สามารถมารับการรักษาได้ทุกเดือน หรือทุก 4-6 สัปดาห์ ก็สามารถรับเครื่องมือแบบที่มีระยะเวลามากกว่า 1 เดือน เพื่อเปลี่ยนถอดใส่เองได้ค่ะ แต่ข้อเสียก็คือมีราคาแพง และถ้าคนไข้ใส่ไม่ลงตำแหน่งที่ถูกต้อง ก็อาจเพิ่มระยะเวลาในการรักษาได้ และสิ่งสำคัญที่สุด หากคนไข้ไม่ให้ความร่วมมือในการใส่เครื่องมือ ตามที่คุณหมอจัดฟันแนะนำจะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในการจัดฟัน อาจต้องกลับมาจัดฟันด้วยเครื่องมือชนิดติดแน่นอีกก็เป็นได้ค่ะ
โอ้โห แค่เครื่องมือนี่ก็มีมากมายหลากหลายให้เลือกเลยนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุด เราก็ต้องให้คุณหมอเฉพาะทางจัดฟัน เป็นคนแนะนำว่าเราควรจัดฟันแบบไหน และเหมาะกับเครื่องมือประเภทไหน ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อยากฟันสวยฟันสุขภาพดี ปรึกษาทันตแพทย์ดีที่สุดค่ะ เพราะรอยยิ้มของคุณคือความสุขของเรา สถาบันทันตกรรม กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข